อ่ะใช่แล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะหรือเปล่า
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้
อา
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมครับ
ค่ะอ่ารู้สึกยังไงบ้างสำหรับที่จะฉายแล้วอุ๊ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาจริงตอนแรกไม่คิดว่าจะตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ย control ได้ ออกมาหลายงานแล้วพอเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วมาวันนี้เป็นงานกาล่า มายืนตรงนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ
อา
เหงื่อเริ่มมาแล้ว
เหงื่อเริ่มมาแล้วนะคะเป็นไงบ้างได้ดูแบบว่า
ครับ
teaser ที่ปล่อยไปแล้วหรือยัง
ครับได้ดู teaser แล้วครับก็ วันที่ปล่อย teaser ยังไม่ตื่นเต้นเท่าวันนี้เพราะว่ามันใกล้มากแล้วที่จะ
ค่ะอืม
ถ่ายทอดออกไปสู่สายตาแฟนๆแล้วก็ประชาชนครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับระยะเวลาที่ถ่ายทำอยากที่จะแบบว่าให้ on เร็วๆไหมหรือว่ายังไงสำหรับภาพยนตร์
โห จริงๆไม่ได้คิดถึงวัน on เลยว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราถ่ายไปตั้งแต่ช่วงต้นปีครับตั้งแต่ช่วงมีนา
ค่ะ
ใช่นี่ก็แบบเกือบครึ่งปีเนาะน่าจะครึ่งปีได้ครับกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ ครับ
ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ค่ะอ่ะ
ตื่นเต้นพูดไม่ถูกกันเนี่ยฝากด้วยครับ
อยากให้พูดถึง ถึงบทบาทที่ได้แบบ เล่นหน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นกายนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นชายหนุ่มที่โตมากับครอบครัวที่มีพี่สาวสองคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคนคือจะไม่อยู่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยจะถูกพวกพี่ๆเนี่ย train มาว่าแบบ เวลาอยู่กับผู้หญิงต้องทำอย่างนี้นะห้ามทำอย่างนี้ผู้หญิงไม่ชอบอย่างนี้ ใช่ก็เลยจะเป็นคนที่ รู้วิธีการเข้าหาเพื่อนผู้หญิงแต่เป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบไม่เชื่อเรื่องการบอกชอบ
ค่ะ
ใช่ก็เลยจะแบบ รู้สึกว่าไม่อยากจะเอาความสัมพันธ์เนี่ยไปเดิมพันกับคำพูดแค่คำคำเดียวแบบฉันชอบเธอนะอย่างเงี้ยตัวกายมันจะรู้สึกว่ามัน มันเสี่ยงเกินไปแล้วก็ไม่คุ้มค่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สิ่งนั้นมา
เน้นการกระทำเหรอคะ
เชื่อว่าการตีเป็นเพื่อน
ค่ะ
เป็นวิธีที่ safe ที่สุดแล้วก็ได้ผลมากที่สุด
อืม แล้วในชีวิตจริงนี่เป็นแบบนี้ไหมคะ?
ผมอะครับเพราะผมเพิ่งมีเพื่อนเองครับผมทุกวันนี้ตั้งแต่เด็กจนโตนะเพื่อนได้เลยครับไม่เกินสิบคน
หรือว่าเราแบบมีเขาเรียกชอบชอบอยู่ส่วนตัวหรือเปล่ามีความเป็นส่วนตัวสูง
ใช่หรือว่ามีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองหรือเปล่า?
ผมว่า เหมือนด้วยความที่ตอนเด็กอะผมเป็นคนไม่พูดแล้วก็ไม่ค่อยเข้าสังคม ก็เลยจะมีเพื่อนน้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วช่วงที่ เราเริ่มสื่อสาร communicate กับ มนุษย์มนุษยชนมนุษย์โลกเนี่ยครับ
ค่ะ
<laughs> มันคือช่วงที่เราเข้ามาทำงานในวงการก็คือช่วงม
ค่ะ
สี่ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บอ่ะอยู่ดีก็งานเข้ามา เรียนก็แบบเริ่มหนักแล้วกำลังจะสอบเป็นทานเข้ามหาลัยก็แบบเหมือนไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องอะไรเลยใช่ ก็เลยมีเพื่อนก็เป็นบุญบุญหัวแล้วครับ
แล้วรู้สึกกดดันตัวเองไหมคะ ที่เจอแบบว่าพวกพี่ ๆ ที่แบบว่ามากความสามารถ อะไรอย่างเงี้ย
โหก็ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็เป็นพี่ๆที่เราคุ้นชิน แบบว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยทำให้พวกพี่ๆเขาก็แบบ ไม่ได้มีกำแพงอะไรก็เป็นกันเองก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรมาก
เรื่องนี้แตกต่างจากบทบาทเดิมหรือเปล่าที่ว่าเราเคยเป็นหนาว
แตกต่างครับ แตกต่างแน่นอนครับ เรื่องนี้คือแบบ ผมว่ายากตรงที่เรื่องเนี้ยตัวละครผมเป็นคนคิดมาก
ค่ะ
แต่ว่าต้องแสดงออกมาผ่านทางสายตา
ค่ะ
ใช่ คือในเรื่องเนี่ยจะมีแบบ voice over ความคิดของตัวละครเยอะมาก ใช่ ก็อาจจะยากตรงที่เล่นยังไงให้คนดูรู้สึก
อืม
ในความคิดเยอะของเรา
อินอ่าแล้วเราคิดมากจริงๆหรือเปล่าในชีวิตจริง
อันนี้เป็นสิ่งที่ relate ก็คือผมเป็นคนคิดเยอะ
อ๋อ
แล้วก็พูดน้อย คิดอีกอย่าง พูดอีกอย่าง
ค่ะ
ใช่
อินไหมแบบใส่ความเป็นตัวเราไปสักเล็กน้อยหรือเปล่าในเรื่องนี้
ตอนแรกอะที่ผู้กำกับเลือกผมมาเพราะรู้สึกว่ามีความคล้ายแต่พอเล่นๆไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเริ่มไม่คล้ายแล้ววะทำไมมันเริ่มไม่เหมือนที่ที่เจอกันตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับคนเราเวลารู้จักกันอย่างเงี้ยก็ ยิ่งใช้เวลาก็ยิ่งรู้นิสัยที่แท้จริง
อืมค่ะ
ในทางที่ดีนะครับ
ในทางที่ดีโอเคเรียกได้ว่าครั้งนี้ก็ comeback ห่างหายห่างหายไปนานเป็นไงบ้าง
ครับผมใช่ในรอบ สองปีสามปี
อืม
ก็เนี่ยครับ ที่ผ่านมาก็ใช้เวลากับช่วงโควิดก็เตรียมตัว
ค่ะ
พอเปิดกล้องได้ก็เนี่ยทำงานมาเรื่อยๆเลยครับ
เรียกได้ว่าแฟนๆก็มีคอมเมนต์มาบ้างไหมว่าอยากดูแล้วผลงานของสกาย
มีครับมีเยอะเลยครับครับ
ค่ะอ่ะ
ฝากผลงานหรือว่าช่องทางติดตามของพี่สกายหน่อย
ได้ครับ ก็ขอฝาก OMG นะครับ Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะนะครับ พรุ่งนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
Welcome to Star Society.